ลี่ยนแปลงชีวิตพันธสัญญาพระวิหารเปลี่ยนแปลงชีวิตยี่สิบเที่ยวนะครับแล้วเดี๋ยวพอกินข้าวกินข้าวเย็นเสร็จนะครับกินข้าวกลางวันเสร็จก็เอาอีกยี่สิบเที่ยวนะครับแล้วก็จะไม่
ท่านท่าน ได้ ลุงอ้ายกำลัง ล้างสมองผมแล้วก็สะกดจิตผมด้วยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ภาวนาภาวนาไปนะครับพันธสัญญาพระวิหารเปลี่ยนแปลงชีวิตหนอพันธสัญญาพระวิหารเปลี่ยนแปลงชีวิตหนอนะครับ
อืม
อ่ะ
ส่งส่งมาครับส่งมาไอเอาเป็นเทปก็ได้อันเนี้ยที่ที่ท่อนเนี้ยตัดในช่วงที่ท่านแบ่งปันเมื่อกี้ตัดเป็นเทปที่อัดอยู่เนี่ยเอาเอามาให้ผมก็ได้ผมจะเปิดฟัง
ผมยังผมยัง ได้ได้
เรื่อยๆครับ
ได้อ่า พ่อสมบูรณ์นะ เรื่องเรื่องที่เขาบอกว่าไม่ให้ออกความเห็นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะผมอยากพูดประเด็นนี้นะพ่อสมบูรณ์ หนึ่ง คุณยายคุณยายคือคุณแม่ของคุณยายบุรินทร์เนี่ยพูดด้วยความเป็นห่วงว่าเออหาเงินได้ก็อย่าเพิ่งใช้เก็บไว้ก่อน เขาก็พูดด้วยหลักการทั่วไป นะครับ เอ่อพ่อสมบูรณ์ก็เห็นว่าการเก็บเงินน่ะมันดีเพราะตอนนี้พ่อสมบูรณ์ก็ไม่ค่อยมีเงิน ก็เลยคิดว่าการเก็บเงินน่ะมันดีผมผมเข้าใจอย่างนี้นะผมเข้าใจผิดขอโทษด้วยนะ อ่าก็สนับสนุนความคิดของยายแต่ทีนี้ เราไม่รู้ว่า เบียร์ กับแม่บุรินเนี่ยเขา แม่บุรินจะไปด้วยเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เบียร์เนี่ยกลับมาจากใต้กลับมาจากบ่อนเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาได้มาเท่าไหร่นะครับ เขาอาจจะได้มาเท่านี้แล้วเขาก็แบ่งไว้แล้วว่าอันนี้จะเก็บไว้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอันนี้ทำนั่นทำนี่แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้แล้วที่ทำฝ้าทำกระเบื้องอะไรพวกเนี้ย เขาคิดรอบคอบแล้วโดยที่เขารู้ว่าเขาได้เงินมาเท่าไหร่เขาจะใช้อันไหนเป็นส่วนไหนเท่าไหร่เท่าไหร่ ทีนี้เราไปออกความเห็นโดยที่เราไม่รู้ว่าเงินมันมีจำนวนเท่าไหร่เขาจึงบอกว่าความคิดเห็นของเราอ่ะ มันไม่มันไม่เกิดประโยชน์ เขาจึงตัดสินอย่างนั้นซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เขาอาจจะใช้ฟุ่มเฟือยจริงๆก็ได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นว่าโอ้ สมมติยายนะสมมติยายโอ้เที่ยวนี้มึงถ้าจะได้มาเยอะบอกอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรแบ่งมาให้กูใช้บ้าง <laughs> หรือว่าอะไรคือให้ให้เราให้เราสนใจข้อมูลเชิงลึกนิดนึงแล้วเราค่อยให้คำแนะนำเขานะครับ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูเหมือนกับว่า เอาใจใส่กันมากกว่าไม่ใช่พูดไปตามเหตุผลทั่วๆไป ไอ้คำว่าได้เงินมาเก็บไว้ก่อนเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลทั่วๆที่ถูกต้องนะครับ แต่ในใจของเขาที่เขาคิดว่าไม่รู้อะไรมาแนะนำอ่าเขาก็เลยจะจะออกมารูปนี้ว่าไม่ต้องมาออกความเห็นอะไรเงี้ยแต่เชื่อผมสิถ้าเป็นความเห็นที่มัน ที่มันตรงที่มันรู้จริงนะครับเป็นการให้ความเห็นที่รู้จริงเขาต้องฟังครับเขาจะฟัง ก็ เอ่อ แล้วมันน่าดีใจมากประโยคที่ผมทำให้ผมดีใจมากๆก็คือพ่อทำไมไม่มากินข้าวทำไมไม่มาหาหลาน พ่อสมบูรณ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หนองคายของครอบครัวนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นที่น่าภูมิใจมากพ่อสมบูรณ์รีบไปเลยไม่ต้องไปหาวิธีอะไร ทำอย่างที่เขาบอกก่อนไปกินข้าวไปแล้วก็ไม่ต้องหอกความเห็นอะไรถ้าจะออกความเห็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้เราเอาใจใส่ถามข้อมูลเชิงลึกนิดนึง ถ้าเขาไม่ยินดีบอก เออเป็นห่วงเด้อ ก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรนะ แต่แต่ถ้าเขาบอกเชิงลึกว่าเออได้มาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นเออเราก็จะบอกได้เออได้มาเยอะนะอะไรนะเอาแบ่งไว้ตรงนั้นหรือยังเก็บไว้หรือยัง อ่าหลานมันจะเรียนต่อ มต้นมปลายปริญญาเนี่ยเตรียมไว้ให้มันมั่งไหมส่วนเนี้ยเตรียมไว้ให้มันกี่แสนแล้วปริญญา หลักสูตรปริญญาตรีมันใช้งบเท่าไหร่อะไรเก็บไว้มั่งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุยไปแบบนี้นะครับไม่ใช่ไปว่า ไปหยุดสิ่งที่เขากำลังวางแผนมาอย่างดีว่าจะทำไปหยุดเขาเนี่ย ไม่มีใครไม่ขัดใจนะครับ ทุกคนก็ขัดใจผมวางแผนไว้อย่างดีเตรียมเงินนู่นนี่นั่นอะไร ผมจะไปซื้ออันนี้ปุ๊บไอ้จอมมาบอกไม่ต้องซื้อเปลือง โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันไอ้ที่จะซื้อมันจำเป็นแค่ไหน บางทีเขาวางแผนมาเป็นปีแล้วว่าจะทำพอได้เงินมาจำนวนหนึ่งที่เขาเหมาะสมจะทำได้เขาจะทำแล้วก็บอกอย่าทำ โดยที่เราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรมากเลยหรือรู้ก็ไม่รู้อะนะ รู้แต่ก็อย่างน้อยก็ไม่รู้ว่าเขาวางแผนอะไรแบ่งเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเอ่อการให้คำแนะนำโดยใช้ความเห็นทั่วๆไปแล้วก็ไปห้าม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 เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แหละ ผมผมก็ไม่รู้ว่าถูกจุดหรือเปล่านะ แต่ว่า สิ่งที่พ่อสมบูรณ์ควรทำตอนนี้คือรีบกลับไปกินข้าวแล้วไปหาหลานนะครับแล้วก็เรื่องไม่ออกความเห็นเนี่ยก็ปรับวิธีออกความเห็นของเราโดยโดยโดยถ้าเห็นว่าที่ที่ผมบอกมันเข้าท่าก็ลองเอาไปคิดดูนะครับให้เรารู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับว่า แล้วอย่างน้อยมันก็แสดงความเป็นห่วงเขาได้มากขึ้นว่าเออโอ้ได้มาเยอะได้มาน้อยได้มาอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องเข้าใจนะว่าเขาก็เข้าใจอยู่แล้วเราไม่ได้สนับสนุนเขาให้ทำอาชีพนี้ หรือว่าจะพูดต่อไปด้วยก็ได้ว่าเก็บไว้สำหรับลงทุนอาชีพอื่นบ้างไหมเผื่อเรา เอ่อ เบื่อหน่ายอาชีพแบบนี้แล้วเนี่ยเราควรจะเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับประกอบอาชีพอื่นบ้างไหม พูดเบาๆนิ่งๆนิ่มๆนะครับ เอ่อมีทางหาทางออกสำรองไว้ไหมอะไรเงี้ยผมว่าเขาเขาไม่น่าจะ ตอบโต้รุนแรงอะไรนะถ้าพูดทำนองนี้หรือเขาอาจจะบอกโอ้ยอันเนี้ยดีแล้ว ไม่ต้องมายุ่งอะไรก็ก็ช่างเขาแต่เราก็พูดเป็นทำนองเป็นห่วงนะครับ ก็ สวดอ้อนวอนขอการเปิดเผยของตัวเองสำหรับคำแนะนำทุกอย่างนะครับว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนที่พระผู้เป็นเจ้าจะเห็นด้วยถ้าพระองค์เห็นด้วยพระองค์จะทำให้พวกเขาใจอ่อน แล้วก็ เป็นไปตามนั้นนะครับ อย่าลืมพึ่งพาพระผู้เป็นเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ลืมว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงพระชนอยู่ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเมื่อทำในสิ่งที่พระองค์พอพระทัยนะครับ พ่อสมบูรณ์กลับไปกินข้าวแล้วก็ไปหาหลานเด้อครอบครัวนี้ต้องการพ่อสมบูรณ์เขาโทรมาพูดอย่างนี้นี่เขาคิดถึงแล้วเด้ ไม่ต้องไปหาวิธีผมไม่อยากใช้คำว่าเอาชนะนะ ยังไม่ต้องไปหาวิธีหาทางออกเรื่องที่อ่าเขา บอกเราว่าไม่อยากออกไม่ต้องออกความเห็นแต่ให้เราปรับวิธีออกความเห็นของเราให้มัน มืออาชีพมากขึ้นก็ได้ถือว่าให้มัน เป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ ที่ผมพูดมาเข้าเข้าใจเนาะ อย่าออกความเห็นอะไรโดยที่ไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกสักนิดเดียว ให้สอบถามเขาก่อนเหมือนแสดงความเป็นห่วงโอ้ได้มาเยอะเหรอได้มาเท่าไหร่แล้วแบ่งดีแล้วใช่ไหมแบ่งไว้ให้อันนี้มั่งหรือยังอะไรที่เขาอาจจะนึกได้แล้วก็เออไว้ต้องเก็บเงินไว้ให้ลูกให้หลาน ที่จะเรียนหนังสือ ระดับสูงขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมว่าเขายอมรับอยู่นะว่าอาชีพการพนันเนี่ยมันไม่ยั่งยืนนะเขาก็คงระวังตัวอยู่แต่ว่า มันยังดีอยู่เขาก็เลยไปอย่างนี้ โอเคสำหรับเรื่องพ่อสมบูรณ์ผมก็จบแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณคุณพี่อ้ายมากที่คุณพี่อ้ายแบ่ง
อ่ะทีนี้ ตาผมแล้ว
ไม่ไม่เอเมนเหรอ
ถูกต้องเป๊ะ
ตาผมแล้ว
และพูด หมดทุกอย่างครับ
ให้พ่อสมบูรณ์ตอบก่อนให้พ่อสมบูรณ์ตอบก่อนเพราะผมพูดเรื่องของเขา
ขอบ ขอบคุณคุณพี่อ้ายมากครับ และวันนี้ผมคงจะไป ตอนเย็นนี้แหละครับ ตามที่คุณพี่อ้ายแนะนำแล้วผมจะไม่ถอยห่างออกมาที่ผมตัดสินใจถอยห่างเนี่ยคือผมเห็นการพูดคุยของเขาแล้วมันรุนแรง และผมสงสารหลานตัวเล็กๆพอผมไปหลานเขาจะอยู่กับผมติดแจอยู่ตลอด พอเขาพูดแรงๆกันเนี่ยเขาจะกำมือผมแน่นแล้วเขาจะดึงผมออกมานอกห้องนอกประตูอย่างนี้เลย
วิวิธีหนึ่งขอโทษนะพ่อสมบูรณ์ขอแทรกตรงนี้เลยวิธีหนึ่งที่จะทำให้หลานเอ่อเข้าใจเหตุการณ์เหล่านี้คือเวลาหลานเข้ามาหาพ่อสมบูรณ์เนี่ย
และ เขา
วันนี้ทาวันนี้หลานวันนี้กาฟิลทำอะไรกับยายมั่ง อะไรอย่างเงี้ยอย่าเขาอาจจะบอกโอ้ยายดุหนูตีหนูอะไรเออโอ้ยายรักนะอะไรเงี้ยคือคือให้รู้ให้หลานรู้ว่า คุณค่าของแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พ่อสมบูรณ์พูดว่าเอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ซึ่งความคิดในใจผมคืออยากบอกพ่อสมบูรณ์ว่าการสนทนากับคนทุกคนเลยไม่ว่าใครนะครับ คำพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราต้องพูดให้น้อย พูดให้สั้น นะครับ แต่คำพูดที่แสดงถึงคุณค่าของคนอื่นคำพูดที่แสดงว่าเรามีความสุข คำพูดที่ ขอบคุณขอโทษฉันรักเธอ เหล่านี้พูดให้เยอะๆแต่ถ้ามีเรื่องที่จะต้องบ่น เผชิญกับสิ่งที่ไม่พอใจความท้าทายหรือเรื่องที่ยากลำบากเรื่องที่น่ากลัวเนี่ยพยายามพูดให้กระชับแล้วก็ให้จบเร็วๆนะครับอันเนี้ยจะเป็นเสน่ห์ในการที่เราจะพูดกับใครเขาจะอยากฟังเพราะว่าที่ผมได้ยินพ่อสมบูรณ์พูดว่าพูดเรื่องนี้กับจ้าเอ๋ทุกเย็นเลยเนี่ยพ่อสมบูรณ์เข้าใจไหมต้องพูดให้น้อยลงพูดให้สั้นลงแล้วก็อย่าลืมเหมือนกันเราจะเตือนใครเปลี่ยนแปลงอะไรเราต้องพูดคุณค่าของเขาอะไรก่อนเพราะฉะนั้นเวลาพ่อสมบูรณ์จะพูดเรื่องเหตุการณ์ที่มันทำให้พ่อสมบูรณ์รู้สึกไม่ดีที่บ้านที่ยายเนี่ยให้พ่อสมบูรณ์เล่าเรื่องที่ดีๆที่เกิดขึ้นให้จ้าเอ๋ฟังก่อนเออยายทำอย่างนี้เออเบียร์ดีมากเลยนะพ่อสมพ่อดีใจมากเลยเบียร์บอกว่าเออไม่ต้องมาทำอะไรมากินข้าวกับ
เข้าใจ
เอ่อมาหาหลานก็พอแล้วแล้วหลังจากนั้นก็โทรมาหาพ่อว่าให้ไปกินข้าวให้ไปหาหลานพ่อดีใจมากเลยเพราะว่าแสดงว่าเบียร์เขายอครอบครัวนี้ยอมรับพ่อแล้วแล้วพ่อก็เป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วพูดสิ่งเหล่านี้ให้จ้าเอ๋ฟังบ้างนะครับอย่าอย่าพูดแต่เรื่องที่ทำให้เราอึดอัดแล้วก็เดือดร้อนใจถ้าพูดเรื่องที่อึดอัดเดือดร้อนใจก็ต้องพูดให้สั้นให้กระชับแล้วก็ถ้ามีวิธีแก้ไขแล้วก็บอกให้จ้าเอ๋ทราบด้วยนะครับงั้นทุกคนเลยนะผมว่าทุกคนเลยนะถ้าเราจะพูดอะไรที่มันดีเอ่อปรับปรุงเห็นคุณค่าของคนมีเราเองมีความสุขคนอื่นมีความสุขนะพูดให้เยอะพูดให้มากและถ้าจะพูดอะไรที่มันตรงกันข้ามเนี่ยก็ต้องพูดสิ่งที่มันคนอยากฟังก่อนปูปูไว้เตรียมภาชนะไว้ก่อนแล้วค่อยพูดเรื่องที่เตือนเรื่องที่บ่นเขาก็จะฟังโอเคนะผมก็จะพยายามทำด้วยเพราะผมก็ยังทำได้ไม่ไม่ครบถ้วนนะครับแต่ผมเชื่อว่า
ที่ผมที่ผมอด
ที่ดีเชิญครับ
ที่ผมอดทำไม่ได้ที่ยิ้มไม่ได้อดยิ้มไม่ได้ คือคุณพี่อ้ายเหมือนรู้ผมเหมือนมาฟังคำพูดของผม ผมไปโทรไปหาซิสเตอร์ใจเอ๋ผมก็อดที่จะพูดเรื่องที่ยายบุรินทร์พูดรุนแรงเท้าสะเอวหรืออะไรทำนองนี้ แทนที่ผมจะพูดถึงสิ่งดีๆสิ่งบวกกับซิสเตอร์ใจเอ๋ยังจะดีกว่า ซึ่งผม
พูดเรื่องเท้าเอวเรื่องอะไรก็ได้แต่ว่าให้น้อยแล้วก็ให้เห็นเป็นเรื่องขำๆเออบางทีเราก็พูดให้มันขำๆกับจ๊ะเอ๋ว่าเออตลกมากเลยยายเท้าเอวพูดเหมือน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 ไอ้เอ่อลำเรื่องต่อกรอะไรก็ว่าไปประมาณนี้จ๊ะเอ๋ก็รู้เหมือนกันว่ายายบุรินทร์ทำอะไรแต่รู้ในแนวขำๆอ่าจ๊ะเอ๋ก็จะฟังแล้วก็ชื่นใจขึ้นโอเคนะเอาต่อเลยครับขอโทษครับที่แทรก
ฟังคุณพี่อ้าย ใช่ฮะ
จบจบแล้วบอกจบแล้วบอกผมด้วยนะผมรออยู่
แต่ก็ เขา ใจเอ๋นะเขาฟังอยู่แล้วล่ะแต่เขาก็พูดทำนองคุณพี่อ้ายนะพ่อฮะ เรื่องทำนองนี้นี่ เอเป็นลูกแท้ๆและพูดกับพ่อยังขนาดนั้น และพูดกับเอยังขนาดไหน และเราจะไม่พูดถึงได้ไหมต่อไปเราจะพูดแต่สิ่งดีๆเอาสวดร้อนๆก่อนไหมครับพ่อสวดร้อนๆก่อนดีนะเดี๋ยวเอสวดให้พูดอย่างนี้เลยนะซิสเตอร์เจเอ
อ่ะขอแทรกอีกแล้ว
ยิ่งกว่าคุณพี่อาย
ที่จริงเจตนาของจ้าเอ๋น่ะไม่ได้ไม่ให้พูดเลยเชื่อผมสิแค่พูดน้อยลงก็ก็ดีแล้ว
ใช่อยากให้พูดแต่พูดตั้งแต่แนวบวก
ไม่ไม่พูดเลยก็เดี๋ยวต่อไปพอไม่พูดเลยจ้าเอ๋ก็จะบอกว่าทำไมมีอะไรพ่อไม่บอกหนูอ่ะมันก็จะออกมาอีรูปนี้อีกเพราะฉะนั้นพูดในสัดส่วนที่ผมบอกพูดเรื่องความสุขพูดเรื่องความดีพูดเรื่องพัฒนาการเยอะแต่พูดเรื่องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงท้าทายยากลำบากบ่นว่านิดนึงอ่าแล้วเก็บไว้พูดวันต่อไปมั่งนะให้มันเป็นสัดส่วนอย่างนี้แล้วมันจะเหมือนเหมือนส้มตำอ่ะส้มตำที่มันมีแต่พริกมีมะละกอน้อยมีปูนิดเดียวใครจะไปกินมันมีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่ชอบกินแบบนั้นมันไม่ได้ตำพริกมันมันไม่ได้ตำมะละกอมันตำพริกแต่ทีนี้สัดส่วนของที่ดี
และสิ่งที่ไม่บวก พูดเลย
แม่จอยมาแล้ว
ก็คือตำมะละกอใส่พริกสองสามเม็ดห้าเม็ดนะคือไอ้พริกมันก็เหมือนเรื่องที่มันบาดใจเรื่องที่มันไม่ไม่มีใครอยากฟังอ่ะแต่มะละกอน้ำตาลนะ
แม่ แม่จอย
มะนาวพวกนี้ เป็นรสชาติที่คนอยากทำก็ต้องใส่เยอะนะแม้แต่รสชาติที่อร่อยเปรี้ยว
ตอนนี้ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ก็ยังต้องเป็นส่วนน้อยแต่มะละกอกับถั่วฝักยาวกับมะเขือเทศเนี่ยเออมันเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นมะละกอนะเพราะเพราะฉะนั้น
จอยออกไปเข้ามา
มันเป็นสัดส่วนแบบนี้นะพอสมบูรณ์นะโอเคไหม
ครับขอบคุณมาก
แม่
หนูพิมพ์ตอจอดสิบหกจุดแปดค่ะหนูพิมพ์ตอจอดสิบหกจุด
ครับผม ครับ
ขออนุญาตปิดไมค์แม่จอยก่อนนะ
แปดค่ะ
ครับ
จ๊ะ
อันนี้ดูแลศูนย์ศูนย์สอง
เออเออเอาเอาเชิญพ่อสมบูรณ์ต่อครับขอโทษที่แทรกบ่อยนะครับขอโทษด้วย
ครับ
ครับผมก็จบแล้วครับขอบคุณคุณพี่อ้ายมากเข้าใจทุกสิ่งอย่างเชิญในที่การเลยครับ
ค่อยๆทำอาจจะทำไม่ได้ทีเดียวค่อยๆคิดค่อยๆทำตั้งเป้าหมายไว้
แม่จอยออกไปเข้ามาใหม่ผมยังไม่ได้พูดเลยเนี่ย
จะบ่นอีกนานไหมล่ะ
อ้าวพ่อสม
จะบ่นอีกนานหรือจะพูดเลย
มาโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
มาแทนมารับยาแทนคนป่วย
อ่ะพูดก็พูดเลยนะบ่นเดี๋ยวไม่ได้พูดเด้อ
โอเค ได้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 เอาผมผมผมจะพูดส่วนของพ่อสมบูรณ์อย่างเดียวนะผมไม่พูดส่วนทางนู้นหรอกเพราะผมไม่รู้หรอกเขาเขาจะเป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขาเป็นสิทธิ์ของเขาแต่แต่ที่ผมพูดได้กับพ่อสมบูรณ์เพราะเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเราเป็นไซอันเป็นสมาชิกเป็นวิถีชนผมผมผมจะแสดงแนวคิดเพิ่มเติมนะครับเอาไปใช้ พอพ่อสมบูรณ์ดีแล้ววันนี้มันดีมากกว่าเมื่อก่อนอย่างที่ท่านบอกแต่มันจะดีขึ้นไปอีกเราเราเรียนรู้นะอันนี้เป็นปรัชญาให้พ่อสมบูรณ์เป็นนักปราชญ์แล้วตอนนี้ ฝึกฝนตัวเองครับ เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้พ่อสมบูรณ์รู้อยู่แล้วข้างหน้า จะเป็นยังไงแม้แต่คำพูด ต่างๆเนี่ย วันนี้ปรับนิดเดียวพ่อสมบูรณ์ทำอย่างที่ลุงอ้ายบอกนะครับไปถ้าคิดอะไรไม่ออกไปกินข้าวก่อน นะ แล้วก็เอาชนะตัวเองครับผมผมจะแนะนำแค่นี้ แค่ให้พ่อสมบูรณ์เอาชนะตัวเองเอาชนะใจตัวเองเอาชนะการทดลองทดสอบ ที่มันจะมีมาไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามคำพูดอะไรก็ตาม เอาชนะตัวเองให้ได้ก่อนครับให้คิด อันนี้จดไว้เลยนะให้คิดว่า ถ้าเป็นพระเยซูคริสต์ถ้าพ่อสมบูรณ์ณตอนนั้นถ้าเป็นพระเยซูคริสต์เจอสถานการณ์แบบนี้พระองค์จะทำยังไง พระองค์จะใช้คำพูดแบบไหน พระองค์จะจะใช้คำพูดแบบไหนจะทำยังไงเนี่ยอันเนี้ย ให้คิดตรงนั้นเลย ไม่ว่า ได้รับการดลใจไม่ว่าจะเงียบหรือเดินออกมา หรือถ่อมใจมากขึ้นถ่อมตนมากขึ้นผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมันมันเกิดขึ้นโดยโดยการนำทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย ไม่ไม่ ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดแค่นี้พอครับแล้วก็ ถ้ากลับมาบ้านใช่ไหมครับ เราจะพูดมากขึ้นกับจ้าเอ๋เนี่ยก็คือ พูดแนวนี้เลยนะครับว่า ถ้าพ่อสมบูรณ์ทำได้แล้วนะ มาอวดลูกเลยครับ โอ้วันนี้ไปที่บ้านนู่นมาเนี่ย แม่ก็พูดแบบนี้แบบนี้อีกแล้วแต่ว่าพ่อวันนี้เอาชนะตัวเองได้ พ่อไม่ได้โกรธอะไรพ่อไม่ได้โมโหพ่อก็เงียบๆแล้วพ่อก็เดินออกมาพ่อเข้าใจ นี่แสดงให้เห็นถึง เราไปอีกก้าวหนึ่งแล้วจ้าเอ๋ก็จะดีใจด้วยนะเออพ่อดีเนาะวันนี้เข้าใจ ไม่ได้ขุ่นเคืองไม่ได้โกรธอะไรรู้ว่าเออ อะไรเป็นอะไรเนี่ยคุยกันได้ครับปรึกษากับจ้าเอ๋แล้วเขาจะมีความสุขทั้งคู่เลยพ่อสมบูรณ์ก็ชนะตัวเองได้ด้วย รูปแบบนี้เอาไปใช้ครับกลับมาบ้านคุยกันได้ทุกเรื่องแหละปรึกษากันนะจ้าเอ๋อีกแล้ว เอ่อพ่อไปมาวันนี้เออมันเป็นอย่างนี้แต่พ่อ พ่อทำทำ ควบคุมคำพูดอารมณ์ตัวเองได้มากแล้วนะพ่อพ่อใช้พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ไปช่วยพ่อวันนี้ แล้วก็ ครั้งต่อไปมันมันจะดีขึ้นกว่านี้อีก อย่างที่ลุงอ้ายบอกแหละผมไม่พูดทับลุงอ้ายนะว่า <laughs> เราไม่ ไม่ได้ต้องการไปเอาชนะใคร เราเอาชนะตัวเองก่อนครับ ควบคุมตัวเองให้ได้มันมันดีที่สุดทำแบบอย่างมองแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ว่าท่านทำยังไงถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้จบแล้วครับขอบคุณครับ
ให้เอาแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ตอนใกล้ถูกตรึงกางเขนนะทรงยอมอย่าเอาตัวอย่างตอนชำระพระวิหารเด้อ
เดี๋ยวคุณไม่ได้ทำไมดักคอไว้ก่อนนะ สำคัญมันจะไปเลือกกันตอนชำระพระวิหารสิ แล้วไม่ได้ทำเป็นแส้มันยังพระเยซูด้วยนะแส้จากไม้เรียวนะ <laughs> จากเชือกอะ เอามาทำเป็นแส้แล้ว ไล่ หวดแล้วคว่ำโต๊ะแลกเงินอะไรทำนองนี้ผมคิดดูแล้วคงวุ่นวายและคงกระเจิงกันน่าดูโดยเฉพาะผู้ที่เสียประโยชน์ ผู้ที่ควบคุม ผลประโยชน์ในที่แห่งนั้นก็คงจะโกรธมากถ้าเป็นที่ภาคใต้เขาก็ยิงกันทิ้งเลยแหละ แต่นี่พระองค์ทรงทำอย่างนั้น ก็ผู้ถือโอกาสก็จะ
โอเค
อ่าตรงนี้แทรก
มีนะ ขณะพระเยซู
ไม่
นิดนึงได้ไหมครับวันนี้เรายังไม่ได้สวดเปิดเลย
เป็น
มีใครสวดเปิดให้เลยได้ไหมครับไม่ต้องมีเพลงมีอะไรแล้วคุยกันมายาวแล้วเนี่ย
ครับพ่อสมบูรณ์
ใช่ เชิญเลยครับ
เดี๋ยวผม
เก้าโมงแล้วขอสวดเปิดท่านหนึ่งนะครับ
สวดให้ ดีแล้วพ่อสมบูรณ์จะเพิ่งไปเปลี่ยนเรื่องเอาเรื่องเนี่ยจำให้ได้นะ นะครับเดี๋ยวผมจะสวดเปิดให้นะครับ อ่า
ขอบคุณอธิการครับ
กลับไปคืนดีกันก่อนง่ายๆเนาะเอาสรุปแค่นี้นะเอาสั้นๆอาจจะพูดเยอะเดี๋ยวจะจำไม่ได้
เชิญ
พระบิดาบนสวรรค์ขอพระทัยพระองค์สำหรับวันนี้ที่พวกข้าพระองค์ ได้มาเรียนพระคัมภีร์ร่วมกันและฟังเพลงเรารักเพลงสวดเพลง ที่ เติมเต็มจิตวิญญาณให้พวกข้าพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสถิตอยู่กับท่ามกลาง การเรียน และการพูดของพวกข้าพระองค์ที่จะมีความรักและความเข้าใจมากยิ่งขึ้นขอสุขภาพร่างกายที่ดีที่แข็งแรงและสติปัญญาที่ดีให้กับพวกข้าพระองค์ และพวกข้าพระองค์ขอการนำทางที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและราบรื่นเรียบง่ายเป็นไปด้วยดี ข้าพระองค์ขอขอบพระทัยพระองค์สำหรับพรต่างๆที่พระองค์ประทานให้ ข้าพระองค์ ทูลขอและกล่าวสิ่งทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมน
พอสมบูรณ์จำง่ายๆนะเวลาเราจะไปคุยกับจ๊ะเอ๋เล่าเรื่องต่างๆให้จ๊ะเอ๋ฟังหรือว่าจะ พูดกับคนอื่นก็แล้วแต่ให้เรากำลังคิดว่าเรากำลังจะตำส้มตำให้เขากินนะครับอย่าไปใส่พริกเยอะอย่าไปใส่กระเทียมเยอะอย่าไปใส่ ไอ้เครื่องเทศ เครื่องปรุงเยอะนะครับเอามะละกอเยอะๆ
อืมอีกแง่มุมหนึ่งนะแล้วลุงลุงง่ายไม่จบผมก็จะต่ออีกนิดนึงอีกแง่มุมหนึ่งเพราะอย่าลืมคำนี้เราใช้กันบ่อยมากอย่าตัดสินผู้อื่น ฉะนั้นเวลาพ่อสมบูรณ์ไปแสดงความคิดเห็นกับลูก กับ ภรรยาเก่า ก็ไม่ต้องไปตัดสินเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราแสดงความคิดเห็นได้แต่อย่าบังคับให้เขายอมรับในสิ่งที่เราแบ่งปัน หรือแสดงความคิดเห็นเราก็ยอมรับคำของเขาด้วยว่าเขาอยากจะทำแบบนู้นเออแต่เราอยากให้เป็นแบบนี้สุดท้ายมันต้องลงเอยด้วยดีว่า พ่อสมบูรณ์ต้องกล้าพูดว่าอ๋อไม่เป็นไรแค่แสดงความคิดเห็นเฉยๆอ่าถ้าถ้ามันไม่ไม่ดีไม่ถูกต้องก็ไม่เป็นไรขอโทษด้วยแค่นี้จบครับจบเลยแล้วก็ไปต่อเรื่องอื่นไม่ต้องคุยเรื่องนั้นแล้ว มันง่ายๆ เราเห็นแค่ลูกเรามีความสุขมีเงินใช้มีบ้านอยู่มีครอบครัวที่มีความสุขไม่ว่าจ๊ะเอ๋หรือว่าลูกเบียร์
ดีมากเลยนะ
เราก็มีความสุขแล้วแค่นั้นพอ แค่นั้นพอไม่ต้องไปไปไปชี้เยอะไปบงการเยอะไปตีกรอบเขาเยอะมันเป็นชีวิตของเขาแล้วตอนนี้ ทำในส่วนของเรา แค่แค่พูดในสิ่งที่ถูกต้อง พอ ประคองจิตใจกันไปด้วยแค่นั้นโอ้ยผมพูดเยอะอีกแล้วพูดเยอะมากก็ไม่มีประโยชน์เพราะเดี๋ยวพ่อสมบูรณ์จะจำไม่ได้ สรุปคือควบคุมตัวเองเอาแค่พอดีพอดี นะครับ นะ แค่นี้มีความสุขแล้วง่ายๆ ลูกไม่ลำบากก็ดีแล้ว ค่อยๆค่อยๆดัดไปนะ
อ่ะทุกท่านผมมีเรื่องเบาสมองทุกท่านดูครับเนี่ย ดูหน่อยท่านคิดว่าเป็นอะไร อยากให้แม่จอย ช่วยทำได้ไหม <laughs> ให้ค่าให้ค่าเย็บก็ได้
เดี๋ยวพ่อสมบูรณ์ไปคุยนอกรอบกับผมก็ได้นะเดี๋ยวผมโทรหานะครับจะได้ไม่เสียเวลาในห้องนี้ เพราะถ้าเกิดผมพูดไปเนี่ยมันอาจจะแบบโอ้ยจะเป็นการต่อว่ารุนแรงไม่ไม่รุนแรงหรอกเป็นการตำหนิอะไรเงี้ย เพราะในแง่มุมของผมอ่ะผมเป็นคนไม่มีบ้านผมเช่าบ้านอยู่แต่ถ้าวันหนึ่งที่ลูก
เขา
ลูกมี เงินที่จะสร้างบ้านหรือจะทำอะไรเนี่ยเออก็ดีแล้ว